ย่าเฮ็ดอีหยังย่า
สวัสดีค่ะท่านผู้
เฮ็ดขนมวง
มาเผื่อสิเฮ็ดซอย
ชมท่านรู้จักไหมคะ อันนี้คือขนมวงค่ะ
เอาเบลหยอดน้ำลงไปก่อนแล้วเกลือลงไปจักหน้อยบัดนี้
เขาบอกเป็นขนมโบราณโรยเลยนะคะ
ขนมวงทอดงาค่ะ
นวดให้มันเข้ากัน
ขนมวงทอดงานะคะนี่ดูแม่ค้าซะก่อนงาม
กิ้งยาวๆแล้วก็ปั้นให้มันเป็นวง
แบบนี้ได้บ่ย่า
ขนาดไหน
ได้เสร็จแล้วก็เอาไปทอด
ขนมวงทอดงาดูแล้วก็เหมือนโดนัทเนาะแล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรนะขนมบัว
ขนมบัวค่ะ ขนมฝักบัวค่ะ
เสร็จแล้วเคี่ยวน้ำตาลใส่กับงา
โอ้หาทานยากนะ แล้วก็หาดูยาก
แล้วเอาขนมวงมาจุ่ม
กรอบนอกนุ่มในข้างในมีไส้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อข้างในไม่มีไส้เขาเรียกว่าขนมบัวบาง
แซ่บบ่ย่า
แซ่บอยู่หยาบๆได้จักหน้อย
คนชอบมากนะขนมบัว โหดูสิน่าทานมากเลย ต้องใช้เวลาในการประดิษฐ์ประดอยนะคะโอ้ดูสิคะสวยสวย งามงาม ตอนนี้หยุดพักชั่วคราวเหรอคะ
ค่ะ
สวยมากเลยสวยมากเลย อันนี้ก็เป็นงานของวันลอยกระทงที่วัดอรุณนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะว่า